สิ่งที่จะช่วยชีวิตคุณดีขึ้นได้เนี่ยนะฮะโดยไม่ต้องทำอะไรวันวันหนึ่งเยอะด้วยเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
มาติดอาวุธทางความคิดพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานกับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่จาก Mission Academy พบกับคอร์ส Enhancing Productivity in the Digital Era เติมแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตที่ productive ยิ่งกว่าที่เคย สอนโดยรวิศ หาญอุตสาหะ และคอร์ส Improving Leadership Skills for the Future พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ สอนโดย Dale Carnegie Thailand สมัครหรือรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ โอ เอ at mission to the moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับเพื่อนตอนนี้เนี่ย บ้านที่โคเปนเฮเกนที่ที่เช่าอยู่เนี่ยข้างๆบ้านเขากำลัง renovate อยู่นะฮะเสียงก็ดังนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นี่เราจะมาชวนคุยในเรื่องหัวข้อสบายๆนะฮะบอกว่า ชีวิตคนเรามันจะดีขึ้นได้เนี่ยมันต้องมันไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแต่มันต้องทำสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งที่เราจะชวนคุยวันนี้ว่านิสัยเล็กๆที่เป็น สิ่งที่จะช่วยชีวิตคุณดีขึ้นได้เนี่ยนะฮะโดยไม่ต้องทำอะไรวันวันหนึ่งเยอะด้วยเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ เวลาเราพูดว่าชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละจริงๆเนี่ยมันเป็นคำที่อาจจะรู้สึกว่า เหมือนกับเราอาจจะไม่อยากบางทีเหนื่อยละไม่อยากสู้ละนะจริงๆชีวิตเรามันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับแต่มันก็ บางทีมันก็เหนื่อยเนาะรู้สึกว่าสู้เต็มที่แต่แบบเฮ้ยอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจเลยสุดท้ายก็ติดแงกอยู่ดีนะครับหรือบางทีรู้สึกว่า เหนื่อยจนเสียความควบคุมนะแล้วก็ความสุขลดลดลงไปน้อยไปทุกทีนะฮะ ถ้าใครเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยอาจจะถึงเวลาต้องย้อนกลับมาดูว่าเราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่าเราเคยทำอะไรเพื่อตัวเองจริงๆหรือเปล่าแล้วเรามองข้ามความสุขเล็กๆไปบ้างหรือเปล่านะครับ Mission to the Moon เนี่ยอยากชวนทุกคนมาตามหาชิ้นส่วน ของความสุขที่หายไปนะครับเพื่อนำมาต่อให้สมบูรณ์อีกครั้งด้วยเจ็ดกิจวัตรง่ายๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีกันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับกิจวัตรง่ายๆเลยคือเขียน to do list นะฮะทุกวันนี้เรามีเรื่องที่คิดเราต้องทำเนี่ยเยอะไปหมดเลยถ้าเกิดเราใช้ความจำอย่างเดียวเนี่ยนะฮะเราเรามาคิดว่าตัวเองจำได้ด้วยนะซึ่งแปลกมนุษย์เราชอบคิดว่าเราจำอะไรได้เยอะจริงเราจำอะไรได้น้อยมาก เอ่อนอกจากเราจะจำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับเรามักจะพลาดรายละเอียดสำคัญสำคัญด้วยรายละเอียดเล็กๆที่เป็นที่เราคิดเป็นเรื่องเล็กเนี่ยพวกนั้นนะสำคัญนะครับเราก็จัดลำดับความสำคัญของเรื่องยากเพราะว่าเราไม่เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ to do list เนี่ยจะช่วยให้เราเก็บรายละเอียดได้ครบและจัดความลำดับความสำคัญได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังเชียร์นะว่าทุกวันควรจะต้องเขียนนะต้องเขียนต้องมี journal อะไรสักอย่างในการเขียนนะฮะ อันที่สองเข้านอนตรงเวลานะโอ้โหนี่เรื่องนี้ทำยากมากแต่เชื่อไหมว่าการเข้านอนตรงเวลาเนี่ย ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเราบางทีดาวๆหรือว่ารู้สึกเบิร์นเอาท์ต่างๆนาเนี่ยบางทีเนี่ยหลักๆเลยมาจากเพราะว่าตารางการนอนเราเปลี่ยนไปนะครับ ลองสังเกตว่าช่วงไหนพักผ่อนไม่เพียงพอนะตอนตื่นก็เพลียไปทั้งวันนะฮะ ต ตอนจะนอนก็นอนไม่หลับอีกอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนช่วงไหนที่เข้านอนตรงเวลาแล้วก็ตื่นตรงเวลาตื่นเองเข้านอนเองเนี่ยเราจะมีสมาธิ ไอเดียดี อารมณ์ดี นะครับมีความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้เนี่ย หากการนอนดึกเกินไปถ้านอนไม่พอเนี่ยลองค่อยๆปรับ บางคนเนี่ยนอนตีสามเนี่ยลองค่อยๆปรับ หรือตีหนึ่งครึ่งนะฮะตีหนึ่งเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ห้าทุ่มอะไรเนี่ยแต่จริงๆอ่ะดีที่สุดเลยเนี่ยคือถ้าไปถามคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะบอกว่าเข้านอนมาสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยคือดีสุดนะมันมีเรื่อง growth hormone เรื่องอะไรพวกนี้อันที่สามจัดโต๊ะทำงานให้น่านั่งนะครับ เวลาเราอยู่ในที่รกๆอันนี้มีงานวิจัยมาแล้วนะฮะเราจะรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันวุ่นยุ่งเหยิงไปหมด โต๊ะทำงานเราเนี่ยส่งผลต่ออารมณ์และความคิดของเราอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอย่างมากแบบอย่างมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จัดโต๊ะทำงานบ่อยๆจริงๆต้องจัดทุกวันโต๊ะทำงานเป็นของที่ต้องจัดทุกวันนะครับแล้วก็อย่าพึงพอใจแค่เพียงเอาของไปสุมๆกันแล้วรู้สึกว่าเออประมาณนี้แหละฉันมีที่วางคอมพอแล้วไม่เอา ให้มันแบบเนียบอ่ะคุณลองจัดโต๊ะทำงานคุณให้เนียบดูนะครับไม่ไม่ใช่จะได้แค่บรรยากาศดีๆนะแต่คุณจะรู้สึกว่าคุณควบคุมอะไรได้บ้างมากขึ้นด้วยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะลองทำดูได้ ข้อที่สี่ออกกำลังกายทุกอันนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะเรื่องนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับมันคือการซื้อ ชีวิตในอนาคตของคุณเลยแหละคุณภาพชีวิตในอนาคตของคุณเนี่ยซื้อด้วยการออกกำลังกายนะครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นะอย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วนะครับที่โอบามา เคยแนะนำดีเจคนที่มาสัมภาษณ์เขาบอกว่าที่เขาถามว่าถ้าคุณให้คำแนะนำคำหนึ่งได้ให้ผมเป็นประธานาธิบดีเนี่ย คุณจะให้คำแนะนำอะไรโอบามาบอกว่า exercise ออกกำลังกายนะฮะคือมันเหมาะสมคือมันเป็นมันมันมันเป็นสิ่งที่ใหญ่มากถึงขนาดที่ว่า โอบามาพูดออกมาเป็นอย่างแรกทำไมเพราะว่ามันทำให้คุณทำงานได้ดีมันทำให้อนาคตคุณสุขภาพดีคุณมีอารมณ์ที่ดี คุณมีทุกอย่างดีหมดแล้วมันเป็นของที่คุณต้องทำเองอันนี้ซื้อไม่ได้นะครับคุณไม่สามารถซื้อคุณสามารถซื้อสมาชิกฟิตเนสได้คุณสามารถซื้อชั่วโมงเทรนเนอร์ได้แต่ไม่มีใครสามารถบังคับหรือว่าซื้อคือคุณไม่สามารถซื้อการออกกำลังกายจากคนอื่นได้เพราะฉะนั้นคุณต้องทำเองข้อที่ห้าคือทานอาหารที่มีประโยชน์เรายิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราหมดเราหมดต้องยอมรับเราหมดไว้ละกับการกินอะไรที่มันแบบดูแบบอร่อยสุดๆแต่ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าของทุกอย่างที่เข้าไปนะครับ you are what you eat จริงๆนะ you are what you eat จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความผอมความอ้วนแต่เพียงอย่างเดียวมันเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์มันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมันเกี่ยวกับเรื่องสมาธิ นะครับมันแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องความเคารพตัวเองด้วยนะอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคือผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ย นานๆจะกินของอ้วนๆอร่อยๆบ้างเป็นไม่เป็นไรหรอกได้แต่ว่า พยายามให้มื้อปกติมื้อที่มันเป็นจำนวนมากของเราเนี่ยในวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นมื้อที่ ที่เป็นอาหารคุณภาพใช้คำนี้แล้วกันนะครับข้อที่หกดื่มน้ำให้เพียงพออันนี้รู้สึกคนยุคใหม่ๆเนี่ยพยายามทำมากขึ้นผมจะเห็นน้องๆผมก็จะไอ้ที่ใส่น้ำที่มันใหญ่ๆมากๆอ่ะน่าจะแบบสองสามลิตรอ่ะ ถือมาแล้วก็เติมน้ำที่ออฟฟิศแล้วก็กินให้หมดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คือการดื่มน้ำเนี่ยเพียงพอนี่คือหมายถึงว่าอย่าเยอะเกินไปนะดื่มน้ำเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ดื่มน้ำเยอะเกินไปเนี่ยไตทำงานหนักเกินไปนะอันตรายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สักประมาณ สองถึงสาม ลิตร ต่อวัน กำลังดีนะครับซึ่งก็ต้องไปดูว่าน้ำหนักตัวอีกนะแต่ว่าประมาณนี้นะฮะแปดถึงสิบแก้วต่อวันนะครับที่สำคัญคือ ไม่ใช่ว่าแบบนึกปุ๊บกินทีสามแก้วอย่างนี้คือมันจะต้องแบบค่อยๆดีที่สุดคือค่อยๆดื่มไปทั้งวันนั่นเองนะครับ ข้อเจ็ดทำ habit tracker นะครับ habit tracker เนี่ย ในมือถือมีนะหรือคุณจะใช้ในใน journal ก็ได้ก็คือคุณ track อะว่าสิ่งที่คุณอยากทำเช่นคุณอยากออกกำลังกายเนี่ยคุณออกได้จริงๆอ่ะ อ่ะผมถามนะเดือนที่แล้วคุณออกกำลังกายที่กี่วันนะฮะคนที่ไม่มี habit tracker อ่ะจะตอบเป็นตัวเลขหนึ่งขึ้นมาซึ่งอาจจะผิดจากความเป็นจริงไปเยอะพอสมควรสมมติอาจจะบอกว่า เดือนที่แล้วออกกำลังกายได้สิบห้าวันเนี่ยจะออกได้แค่สิบวัน ผิดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะแต่คนที่มี habit tracker เนี่ยจะรู้เลยว่าออกได้กี่วันทำ ไอ เอฟ ได้กี่วันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับการวิจัยพบว่าคนที่ติดตามความคืบหน้าของเป้าหมายคือมี habit tracker เนี่ยมีแนวโน้มจะทำตามเป้าหมายนั้นได้ดีกว่าคนที่ไม่ติดตามถึงสองเท่าเลยทีเดียวนี่เขาไปสำรวจมา หนึ่งพันหกร้อย คนนะ um, habit tracker เนี่ยนะครับจะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้สม่ำเสมอมากขึ้นช่วยสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็สร้างความซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วยนะครับคุณจะทำในแอปก็ได้จะทำในในเขียนด้วยมือก็ได้นะในในสมุดก็ได้อะไรก็ได้จริงๆปกติพวก planner เขาก็จะมี habit tracker ให้อยู่แล้วแล้วพอจบเดือนนะมาดูใช่ป่ะไอความตั้งใจของคุณที่คุณจะทำเดือนนี้คุณทำได้กี่วันนะจะเข้านอนเร็วทำอะไรเงี้ยทำได้กี่วันนะครับเจ็ดข้อที่กล่าวมาเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนเหมือนจะรู้อยู่แล้วแต่เชื่อไหมว่าสิ่งเล็กๆเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในขั้นต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะครับอย่ามัวแต่รอนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันคือโอกาสของการเริ่มต้นใหม่เสมอนะครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.